ก็จะมีอันนี้หลวงปู่ศุข
อืม
วัดปากคลองมะขามเฒ่า
ครับ อันนี้คลี่แล้ว
แล้วก็จะมีอันนี้ขี้แล้วม้วนกลับไปแล้วก็ยันก็ต้องเป็นยัน
เจอเจออะไรสวัสดีครับหมอพรพรหม <laughs> ไม่ใช่
ใช่เพราะว่าว่าอันนี้หนึ่งความเก่า
<laughs> อ่า
เก่าที่ถึงแบบร่วมร้อยปี
โอ้โห
นะฮะ
แล้วตอนตอนคลี่ออกมาพี่หมอมีรูปไหมฮะ ถ่ายไว้เก็บอ่าโอเคเดี๋ยวอาจจะต้อง
มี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  ทำหนังสือต้องคลี่ให้เห็นถ่าย
อ่าใช่ แล้วข้างในก็จะเป็นยัน
มียัน
ตีตารางมาฮะหรือว่าโอ้โห
ครับ เป็นยันของท่านนะครับ
อ๋อ ดอกนี้นี่โอ้สาธุหลวงปู่
นี่ก็เป็นลายมือจานหลวงพ่อปานวัดคลองด่านจานเหมือนในเสือเลย
วัดคลองด่านอืม อืม
แล้วดูความเก่าเนี่ยแต่นี้ก็คลี่แล้วแล้วก็ม้วนกลับไป
ครับ อืมครับ โอ
นะครับ
้ คือถ้าคลี่แล้วก็จบแล้วครับก็รู้แล้วครับว่าใช่ไม่ใช่นี่ชัดเจน
ก็ต้องมอง ครับเพราะว่าเราก็ต้องดูว่าจานลักษณะเหมือนในเสือ
ถ้า ตะกรุดตะกรุดอย่างเงี้ยถ้าคลี่แล้วกับเป็นแบบ original มาเลยอย่างเงี้ยพี่หมอเวลาซื้อเนี่ยราคาต่างกันไหมฮะ
คือถ้าถ้าถ้าม้วนกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยก็ราคาก็
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ต่างไม่ต่างกัน
ครับ ตะกรุดอันดับหนึ่ง วัดพระนอน แล้วตะกรุดเบอร์หนึ่งอดีตอดีตตะกรุดเบอร์หนึ่งแล้วกันของวัดพระนอนเนี่ย
คือในอดีตมือหนึ่งก็คือตะกรุดมายาลาภสะกดทัพ
โอ้โหชื่อดีเลย
สมมติว่าถ้า ถือไปที่ไหนก็บอกว่าสะกดหมด
ฮ่า
นะคือสะกดแบบให้แบบเป็นไปตามที่เราปรารถนา
โอ้
ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าความยิ่งใหญ่ก็คือว่า ต้องม้วนคลี่ออกมาดู
ฮะ
นะการจานการอะไรต่างๆ
ครับ